Hi everybody, my student สวัสดีจ้า เอาละเรามาพบกันอีกครั้งหนึ่งกับหัวข้อ 2.3 Matrix ผกผัน หลังจากที่เราเรียนเรื่องหัวข้อ 2.1 Matrix เนาะแล้วก็หัวข้อ 2.2 การหา determinants หรือว่าการหา det ที่มีขนาด2คูณ2กับ3คูณ3เนาะเดี๋ยวเราเท้าความการหา det หาได้จากคูณลงลบคูณขึ้นเนาะถ้าเป็นขนาด2คูณ2ก็คูณลงลบคูณขึ้นได้เลย แต่ถ้าเป็นขนาด3คูณ3เราจะต้องเพิ่มกี่คอลัมน์หรือว่ากี่หลักลูก เออ เก่งมาก เราต้องเพิ่มอีกทั้งหมด 2 คอลัมน์หรือว่า 2 หลัก แล้วใช้วิธีคูณลงลบคูณขึ้นเหมือนกับ2คูณ2นั่นแหละ เนาะอ่ะทีนี้เดี๋ยววันนี้เราจะทำครูจะทำการแสดงหัวข้อ 2.3 Matrix ผกผันนะ Matrix ผกผัน หรือบางคนอาจจะเรียกว่า inverse matrix นะ inverse of matrix เนาะเอาละ matrix ผกผันเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูกัน ทฤษฎีบทกล่าวไว้ว่าให้ A คือ matrix A B C D จะได้นี่ A ยกกำลังลบหนึ่งเนี่ยเขาเรียกบางคนอาจจะเรียกว่า A inverse นะหรือจะเรียกว่า matrix ผกผัน matrix A ผกผันเลยแล้วแต่แต่ว่าต่อไปนี้ครูจะเรียกว่า A inverse จะไม่เรียก A ยกกำลังลบหนึ่งนะ เราเป็นระดับ high class standard school เราจะต้องเรียกแบบว่า international ต่อไปนี้ถ้าเราเจอ A ยกกำลังลบหนึ่งเราจะเรียกว่า A inverse นะ A inverse ลูกนะ A inverse <laughs> เอาโอเค A inverse มันหาได้จากสูตรนี่ ครูก็มีสูตรให้เรียบร้อยแล้ว A inverse หาได้จากเศษ1ส่วน det A det A มาหา det A เราหามาแล้วจากคลิปที่แล้วคูณลงลบคูณขึ้นเนาะ A inverse หาได้จากเศษ1ส่วน det A คูณอยู่กับเมทริกของเนี่ยของเก่าหนูดูมันจะเหมือนเดิมลูก ข้างหลังเนี่ยนี่เห็นไหม A ปกติตัวแรกเป็น A ใช่ไหมแล้วตัวสุดท้ายเป็น D ใช่ไหมเนี่ยเราก็เอา A กับ D เนี่ยมาสลับที่กันเนาะเอา A กับ D เนี่ยมาสลับที่กันเนาะ A กับ D สลับที่กัน ส่วน B กับ C อยู่ที่เก่าไหม B กับ C อยู่ที่เก่า แต่ว่าใส่เครื่องหมายลบให้มันซะเนาะเอา A กับ D สลับที่กัน ส่วน B กับ C อยู่ที่เดิม แต่ต้องใส่เครื่องหมายลบให้มันด้วยเนาะอ่ะ A inverse ก็เท่ากับเศษ1ส่วน det A คูณอยู่กับเมทริก A กับ D สลับที่กัน ส่วน B กับ C อยู่ที่เดิม แต่ใส่เครื่องหมายลบให้มัน อ้าว เรามาดูตัวอย่าง จงหาเมทริกซ์ผกผันวงเล็บถ้ามี เพราะว่าโจทย์บางข้อไม่มีเมทริกซ์ผกผัน จะไม่มีตอนไหน เดี๋ยวเราดูตัวอย่างจะเห็นได้ชัดเจนนะเขาบอกข้อ 1กำหนดให้เป็นเมทริกซ์-1 1 1 0ดูซิข้อนี้มีเมทริกซ์ผกผันไหมเราจะเริ่มต้นจากการเขียน คุณครูให้ A เท่ากับเนาะดังนั้นหา A inverse เนาะ A inverse ก็เท่ากับท่องพร้อมกัน สูตร A inverse ก็คือเศษ1ส่วน det A คูณอยู่กับ A กับ D สลับที่กัน ส่วน B กับ C อยู่ที่เก่า แต่เติมเครื่องหมายลบให้มัน นี่เนาะแน่นอนถ้าเรากันพลาดเราเขียน A B C D ในโจทย์ซะ อันนี้คือ A อันนี้คือ B อันนี้คือ C อันนี้คือ D เนี่ยพอเขียนกำกับไว้อย่างนี้แล้ว หนูจะไม่ผิดแน่นอน เรามาเริ่มต้นหา det A ก่อน A โจทย์ให้มาแล้วก็คือ-1 1 1 0นี่คือ A ต่อมาเราจะหา det A det A ก็เกิดจากคูณลง ก็คือ-1คูณ0ลบคูณขึ้น ก็คือ1คูณ1เนาะเท่ากับ1คูณ0ก็ได้0ลบ1คูณ1ก็ได้1 0ลบ1ก็ได้ลบ1เราได้ละ det A det A มีขนาดลบ1จากนั้นเราก็นำ แทนค่า ลงในสูตรเนาะ A inverse เท่ากับเศษ1ส่วน det A ก็เศษ1ส่วน det A เราคือลบ1นี่เนาะต่อมาคูณอยู่กับ D เราก็ไปดูนี่ไง D เลข0ถูกไหมลบ B B คือ 1ก็เป็นลบ1ต่อมา C C เป็น1ก็เป็นลบ1เนาะแล้วก็ A เป็นลบ1นี่เห็นไหม เสร็จปุ๊บเราก็จะได้แบบนี้ พอได้อย่างนี้เสร็จปุ๊บเราก็ดูซิ อะไรที่อยู่นอกวงเล็บ คูณเข้าในวงเล็บให้หมดเลยเนาะเดี๋ยวครูขอเท้าความทุกคนรู้1หารลบ1มันจะเท่ากับลบ1เนาะดังนั้นหมายความว่าเราก็ต้องเอาลบ1เนี่ยคูณเข้าในวงเล็บทีละตัวเนาะลบ1คูณ0ก็ได้0ลบ1เนี่ยลบ1คูณ0ก็ได้0ลบ1คูณลบ1ก็ได้1ลบ1คูณลบ1ก็ได้1ลบ1คูณลบ1ก็ได้1 ก็เสร็จแค่นี้เนาะนี่ก็คือการหา A inverse เนาะการหา A inverse จะเห็นว่าข้อนี้ A inverse หรือเมทริกซ์ผกผันเนี่ยมันมีแล้วมันก็หาได้เนาะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราไปลองไปดูตัวอย่างข้อ 2 ตัวอย่างข้อ 2 เขาบอกว่าจงหา A inverse เอ้ยขอหา A inverse ของข้อนี้สิทุกครั้งเลยกันพลาดหนูจะต้องเขียนสูตรก่อนอ้าวท่องพร้อมกัน A inverse เท่ากับเศษ 1 ส่วน det A คูณอยู่กับเนาะ A กับ D สลับที่กัน B กับ C อยู่ที่เก่าแต่ต้องเติมเครื่องหมาย เก่งมาก เติมเครื่องหมายลบให้มันเราก็เริ่มต้นหา det A ก่อน A มีลบ1 3 2ลบ6นี่คือ A เราก็หา det A ได้จากวิธีคูณลง นี่คูณลงลบ1คูณลบ6ลบคูณขึ้น3คูณ2เนาะลบคูณลบเป็นบวก6 1 6ลบ3คูณ2เป็น6 6ลบ6ได้0เอาโอ้ยข้อนี้ det A เป็น0เราก็แทนค่านี่ A inverse ก็เท่ากับเศษ1ส่วน0เนาะเศษ1ส่วน0 D เราก็นี่ไงเราก็มาใส่ A B C D กันพลาด D แล้วก็ลบ6ลบ B นะ B B เฉยๆคือ2ลบ B กับลบ2ลบ C C เฉยๆคือ3ลบ C ก็ลบ3 A A ก็คือลบ1 A คือลบ1นี่ เสร็จปุ๊บอ้าวข้อนี้ตอบเลยว่าความจริงไม่ต้องเขียนก็ได้เพราะเห็นหนูเห็นว่า1ส่วน0ปุ๊บตอบเลยว่าดังนั้นไม่มีเมทริกซ์ผกผันไม่มีเมทริกซ์ผกผันเพราะ det A เท่ากับ0จำไว้เลยถ้าหา det A เท่ากับ0ตอบเลยว่าไม่มีเมทริกซ์ผกผันเพราะอะไรเพราะในทางคณิตศาสตร์อะไรก็ตามมีส่วนเป็น0เขามีส่วนเป็น0มีส่วนเป็น0เขาจะไม่นิยามเนาะอะไรก็ตามส่วนเท่ากับ0เขาจะไม่นิยามเนาะเขาจะไม่นิยามดังนั้นหนูคิดเลยหนูดูหนูไม่ต้องทำสุดเหมือนครูก็ได้เพราะหนูเห็นว่าถ้าต่อหาแล้ว Det A หรือ det อะไรก็ตามที่มีค่าเป็น 0 มันจะตอบเลยว่าไม่มีเมทริกซ์ผกผันเนาะ เพราะว่า det A มีค่าเท่ากับ 0 สรุปง่ายๆ ถ้าหา det แล้วมีค่าเป็น 0 ตอบเลยว่าไม่มีเมทริกซ์ผกผันนั่นเองเนาะ อ่ะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ แล้วครูก็มีแบบฝึกหัดให้อีกทั้งหมด 2 ข้อเนาะ แล้วก็ไปฝึกทำกันเด้อ เดี๋ยวครั้งหน้า หรือไม่ใช่ครั้งหน้า เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นคลิปสุดท้ายของหัวข้อบทที่ 2 แล้วคือการแก้สมการ ซึ่งจะดูงงงวยนิดหน่อย แต่ก็ไม่ยากเกินความสามารถของพวกเราทุกคนเนาะ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเอาไว้แค่นี้ก่อนเด้อ แล้วเจอกันคลิปใหม่คราวหน้าจ้า บ๊ายบาย